ราคาลงทำไงดีตกลงคือรายใหญ่เขย่าหุ้นหรือออกของวันนี้นะคะลามี่ก็จะมาแชร์สองเทคนิคในการดูรายใหญ่เขย่าหุ้นและออกของ ถ้าหากว่าเรียนแล้วนะคะ เราจะไม่ตุนเขย่าและสามารถขายหุ้นในราคาที่จุดสูงได้ สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่อง Profit Pioneer ยู เอส Stock ถ้าหากว่าท่านไหนเข้ามาช่องนี้เป็นครั้งแรกก็แนะนำกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไปด้วยนะคะรายละเอียดนะคะเรามาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกลยุทธ์ของรายใหญ่ก่อนนะคะ รายใหญ่ก็จะมีกลยุทธ์นะคะ อย่างเช่นเขาจะมีขั้นตอนที่สะสม สะสมของเสร็จก็จะมีช่วงที่ทดสอบราคาและเขย่าหุ้น และละราคาเขย่าละราคาสุดท้ายนะคะ เขาจะมาออกของเนาะโอเค แล้วสำหรับของวันนี้เราก็คือได้เรียนวิธีคือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงรายใหญ่เขย่าและช่วงนี้จะเป็นช่วงที่รายใหญ่ออกของนะคะโอเค เรามาดูรายละเอียดกันเนาะวันนี้สองวิธีนะคะ วิธีแรกที่ดูรายใหญ่เขย่าหุ้นกับออกของ เราก็จะใช้ indicator ทั่วไปก็คือเป็นฟังก์ชัน เอ็ม เอ ก็คือ moving average นะคะโอเค เอ็ม เอ จะช่วยเราดูเขย่าหุ้นยังไงอ่ะพี่ๆสามารถดูภาพนี้ของเรานี้ได้เลยเนาะถ้าหากว่าแนวโน้มขาขึ้น เรามาดูกันนะคะ เอ็ม เอ ควรเป็นขาขึ้น แล้วปกตินะคะ เราจะแนะนำใช้ เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน เพราะว่า ยี่สิบ วันก็คือเป็น หนึ่ง เดือน อ่ะ ไม่ได้ยาวมากก็ไม่ได้สั้นเกินนะคะ โอเค เอ็ม เอ ยี่สิบ วันทิศทางขึ้น แต่ว่าช่วงนี้ราคาเขาลงอ่ะ เนี่ย ราคาลงใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะกลัว กลัวราคาลงจริง จะเปลี่ยนทิศทางหรือเปล่า อ่ะ แต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่า volume ตรงนี้นะคะ volume มีการลดลงก็คือ volume ของช่วงนี้ที่รามี่ชี้อยู่ ช่วงนี้ volume จากจุดสูงมาถึงตรงนี้คือมีการลดลง เลยช่วงนี้ก็คือเราจะเรียกว่าเขย่าหุ้น ซึ่งเราดูจาก เอ็ม เอ กับ volume นะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงรายใหญ่เขย่าหุ้น เราทราบแล้วนะ เลยสบายนะคะ ช่วงนี้แค่เขย่า งั้นเราจะได้มั่นใจถือหุ้น ไม่ตุนเขย่า หลังจากนั้นนะคะ ราคาขึ้นไปต่อเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งต่อมานะคะมาดูกันหุ้นตัวนี้เช่นกันเลย เส้น เอ็ม เอ ทิศทางขึ้นและช่วงนี้ลงมาหนึ่งวัน สอง สาม สี่ สี่วันพอดีโดยเฉพาะเขามีการหลุดเส้น เอ็ม เอ ไปด้วยบางคนอาจจะกลัวมากเลยอยากขายมาก แต่ถ้าหากว่าพี่รู้ว่าช่วงนี้โวลุ่มมีการลดลงจริงๆแล้วนะคะคือเป็นการเขย่าหุ้นเพราะว่าทิศทางยี่สิบวันของ เอ็ม เอ ยังชี้ขึ้นอยู่ก็แสดงว่าแนวโน้มยังขึ้นอยู่ระยะสั้นแค่เขย่าหุ้นเท่านั้นเลยพี่พอเห็นแล้วใช่ไหมคะอดทนถือเงินช่วงนี้กำไรก็จะเป็นของพี่ๆนะคะ โอเคเนาะอ่ะต่อมานะคะเรามาดูกันสำหรับหุ้นตัวนี้คือเป็นหุ้น Apple อ่าของตลาด NASDAQ อันนี้จะเป็นช่วงเวลาปีสองพันยี่สิบสามเดือนหนึ่งวันที่ห้าถึงเดือนสี่วันที่สาม มาดูกันนะคะเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบวันยังชี้ขึ้นแต่ว่าช่วงนี้นะคะก็จะมีการพักตัวก็คือว่าเขย่าค่อนข้างแรง บางคนอาจจะตุนเขย่าออกไปละเพราะว่าช่วงนี้นะคะเห็นไหมคะช่วงนี้มีการที่หลุดเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบวันแล้วยังลงไปอีกหนึ่งอาทิตย์ แล้ว แต่ volume เป็นไงบ้าง volume คือการมีการลดเลยถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะคะเรารู้ว่ารายใหญ่แค่เขย่าหุ้นเฉยๆเลยเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจเลยไม่ต้องขายนะคะหรือเป็นกรณีที่บอกว่าราคาลงมาแล้วจริงๆแล้วเป็นโอกาสที่เรามาซื้อหุ้นเดี๋ยวว่าพึ่งหุ้นด้วยซ้ำในช่วงนี้ราคามีการทะลุเส้น เอ็ม เอ มีการทะลุหรือว่าช่วงนี้เอ๊ะขยับอีกทีนึงใช่ไหมคะเป็นช่วงที่เรามีการซื้อหุ้นได้ด้วย นะคะโอเคเลยเข้าใจเทคนิคนี้เราจะไม่ตุนเขย่าแล้วก็สามารถหาโอกาสเข้าได้อีกด้วยนะคะ แล้วต่อมานะคะเข้าใจรายละเอียดเขย่าหุ้นแล้วงั้นรายละเอียดออกของยังไงใช้ เอ็ม เอ ก็ช่วยเราดูได้ ก็คือว่าถ้าหากว่าเราได้มีการเห็น เอ็ม เอ เรียง ลำดับเป็นขาลงก็คือว่าเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบวันอยู่บนนะคะเป็นต่อมาคือเป็นสิบวันแล้วเส้นสีแดงคือห้าวัน เอ็ม เอ ยี่สิบวันหนึ่งคือ เอ็ม เอ เรียงลำดับเนี่ยเริ่มเรียงลำดับไปอย่างนี้ละหรือ เอ็ม เอ ยี่สิบวันทิศทางชี้ลงลาบหรือว่าชี้ลงเลยนะอย่างเช่นของช่วงนี้เห็นไหมคะช่วงนี้ชี้ลงอ่าช่วงนี้ลาบและช่วงนี้คือเป็นการชี้ลง นะคะโอเครายละเอียดเรามาดูกัน ถ้าหากว่ารายใหญ่เขาออกของก็ดูง่ายๆนั่นก็คือว่าไอ้ เอ็ม เอ เรียงเป็นขาลงละแล้ว เอ็ม เอ ยี่สิบวันทิศทางลาบหรือว่าลงเป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่า volume ตรงนี้นะคะ volume volume เป็นไงบ้างจริงๆแล้วนะคะเขาชี้ขึ้น ชี้ขึ้น ชี้ขึ้นส่วนทางกันนะคะส่วนทางกัน จริงๆแล้วนั่นก็คือว่า volume พุ่งขึ้นก็คือรายใหญ่เข้ามาออกของ เพราะว่ารายใหญ่เขามีของเยอะ เลยตอนที่เขาออกของนะคะ จริงๆแล้วก็คือสามารถ เขาต้องโชว์อยู่แล้ว นะคะ แต่ว่ารายใหญ่เขาอาจจะค่อยๆปล่อย แต่ไม่ว่าเขาปล่อยยังไง เนื่องจากว่าเขามี volume เยอะ เลยตรงนี้นะคะ volume ก็จะมีการพุ่งขึ้น ก็จะให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน อ่า ในวันหลังถ้าหากว่าเราเห็นสัญญาณเป็นแบบนี้ เอ๊ะ volume พุ่งขึ้น เลยในราคาแถวนี้อย่างน้อยเรารู้ว่ารายใหญ่คือออกของแล้วนะ ไม่ใช่เขย่าหุ้นนะ เลยอย่างนี้เราต้องรีบหนี หนีแล้วราคาลงงั้นเราสบายใจ โอเคนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เราเข้าใจแล้วนะคะ เข้าใจ เอ็ม เอ คือ รายใหญ่เขย่าหุ้นออกของยังไงด้วย เอ็ม เอ และทีนี้มีเทคนิคอื่นไหมที่ช่วยเราดูแบบง่ายๆ มีค่ะ โอเค นั่นก็คือฟังก์ชัน โอ บี วี เป็นฟังก์ชันที่ช่วงนี้ร้านไม่มาเชบ่อยเนาะ อ่ะ On Balance Volume เป็น Indicator ทาง Technical ที่บอก Momentum ซึ่งเป็นความเกี่ยวข้องของปริมาณการซื้อขายและการเปลี่ยนแปลงราคา เมื่อกี้เรามาดู Volume อ่ะ Volume นำราคา และจริงๆแล้ว โอ บี วี ก็คือพัฒนาจากฟังก์ชันที่บอกว่า Volume แล้วทำเป็นเส้นง่ายๆให้เราเห็นนะคะ โอเค นะทีนี้นะคะ รายใหญ่เขย่าหุ้น ออกของยังไง ด้วย โอ บี วี ดูยังไง เรามาดูกันเลยว่า รายละเอียดกันนะคะ ตอนนี้เราจะอธิบายว่า โอ บี วี ช่วยเราดูรายใหญ่เขย่าหุ้นยังไง ปกติถ้าหากว่าเรามีการเห็นลักษณะเป็นอย่างนี้ก็คือว่าราคาผันผวนมากเลย ขึ้นลงขึ้นลงและช่วงนี้เขย่ามาก เอ๊ะ ไซด์เวย์ตั้งนานนะคะ ช่วงนี้ไซด์เวย์นั้นนั่นก็คือว่ารายใหญ่เขาเขย่า เขย่าของ เขย่าของให้นักลงทุนกลัว อ่ะ ตกใจ ถ้าเขาลงใช่ไหมเราก็กลัว เราก็ตกใจ หรืออดทุนไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้เขาไซด์เวย์มานานเกิน หนึ่งอาทิตย์ยังไหว สองอาทิตย์ไหวไหม สามอาทิตย์ไหวไหม หนึ่งเดือนไหว สองเดือนไหวไหม ไม่ไหว เลยก็จะตุนเขย่าออกไป หลังจากนั้นรายใหญ่ก็จะมาล่าราคาต่อ ตอนที่เขาเขย่ามีคนที่ขายหุ้น รายใหญ่ก็จะมาเก็บของ เก็บของเสร็จแล้วไปล่าราคาต่อ แต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่า ช่วงนี้ โอ บี วี ช่วงที่ราคาผันผวน โอ บี วี จุดสูงตรงนี้คือมีการสูงขึ้น เอ๊ะ จุดต่ำของเขาก็ยกสูงขึ้น จริงๆแล้วนะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่ารายใหญ่เขย่าหุ้นเท่านั้น เลยสำหรับใครที่ไม่อยากจะตุนขยออกไป และอยากจะถือยาวหรือว่าถือกลางไปด้วย เลยเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจ อดทนถือถ้าหากว่าราคายังไม่ได้มีการหลุดเส้นแนวรับเนาะ อ่า อดทนถือเลยรอบนี้กำไรก็จะเป็นของพี่ๆนะคะ โอเค ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งเช่นกันเลย ช่วงนี้ก็คือว่าผันผวนเหมือนกัน เนี่ยผันผวนเป็นเดือนสองเดือนได้ แต่ว่า โอ บี วี จุดสูงตรงนี้คือสูงขึ้น จุดต่ำตรงนี้ก็สูงขึ้น สูงขึ้นเป็นไงบ้าง รายใหญ่เขย่าหุ้นเฉยๆเลย ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องขาย อดทนถือ ถ้าหากว่าเราได้ต้นทุนต่ำอยู่แล้วอ่ะ งั้นสบาย หลังจากนั้นนะคะ เขย่าเสร็จ ราคารายใหญ่ล่าราคา ราคาก็ไปเล็งไปเลยนะคะ ก็ยินดีไปด้วย อ่า ทีนี้เข้าใจรายใหญ่เขย่าหุ้นละ งั้นรายใหญ่ออกของยังไง เทคนิคนี้นะคะ ก็คือเป็นเทคนิคเรื่อง Divergence แล้วเรื่อง Divergence นะคะ จริงๆแล้วหลายฟังก์ชันก็ดูได้ แต่ว่าทำไม โอ บี วี ดูแบบอย่างไม่ยำล่ะ นั่นก็คือว่า โอ บี วี ก็คือมาจาก volume ซึ่ง volume เขานำราคา เลยเมื่อไหร่นะคะที่ราคามีการทำ new high แต่ volume ตรงนี้ volume ก็คือเอ่อพัฒนาจาก volume ก็คือ โอ บี วี อ่ะ โอ บี วี ตรงนี้จุดสูงเป็นไงบ้าง จุดสูงกับจุดสูงนั่นคือมีการชี้ลง เอ๊ะ เกิด divergence อันนี้เราจะเรียกว่า bearish divergence เลยหลังจากนั้นนะคะ มีความเสี่ยงเป็นไงบ้างคะ เราต้องหนี แล้วช่วงนี้นะคะ เส้น โอ บี วี ก็ได้มีการตัด เอ โอ บี วี ลงมา เลยจุดนี้ก็เป็นสัญญาณหนี เลยหนีแล้วนะ ช่วงนี้ราคามีการลงหนัก งั้นเราสบายมาก เพราะว่าเราขายของแล้ว ขายหมดแล้วใช่ไหม เลยเข้าใจนะคะ โอ บี วี เข้าใจออกของยังไง จะช่วยเราซื้อขายหุ้นที่จุดสูงสบายใจได้ ต่อมานะคะ ต่อมา ต่อมาคือการดู divergence เช่นกัน หุ้นตัวนี้จุดสูง ราคามีการทำ new high แต่ โอ บี วี จุดนี้กับจุดนี้เป็นไงบ้าง คือชี้ลง เลยแบบนี้เราจะเรียกว่า divergence เป็น bearish divergence นะคะ divergence หลังจากนั้นนะคะ เป็นไงบ้าง ราคาคือมีการชี้ลง งั้นเราก็ไม่เกี่ยวกันนะคะ โอเค แล้วออกของเข้าใจแล้วเนาะ อ่ะ แล้วนอกจากดู divergence ได้แล้วนะ จริงๆแล้วระยะสั้นก็มีหนึ่งวิธีช่วยเราได้ นั่นก็คือเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือดู โอ บี วี เช่นกัน อ่ะ volume นำราคา มาดูกันเลย เราเคยเข้าใจเราเข้าใจเนาะเรื่องเอ่อ overbought อ่ะ overbought ช่วงนี้นะคะก็คือราคามีการทะลุเส้นค่าเฉลี่ยก็คือ โอ บี วี ของเขา เอ โอ บี วี หลังจากนั้นราคาขึ้นแบบอย่างแรงนี่พลังงานเยอะมากเยอะมากเลยช่วงนี้ราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าเขาขึ้นแบบชันมากนะคะเราเรียกว่าคือเอ่อ overbought อันนั้นคือในระยะสั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีการหักหัวลงมากลับตัวเอ๊ะอย่างเช่นช่วงนี้กลับตัวเห็นไหมคะโดยเฉพาะของช่วงนี้ก็ไม่ทำ new high ไปอย่างนี้นะเอ๊ะนี่เราต้องระวังมากระวังระยะสั้นรายใหญ่เขาจะออกของนะคะเนื่องจากว่าเขาขึ้นเยอะขึ้นเยอะเขาก็อยากจะใช้ profit นะคะก็เหมือนนักลงทุนอย่างเราใช่ไหมคะถ้าหนึ่งอาทิตย์กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์พี่อยากขายไหมล่ะ อ๋ออยากขายร้านไม่ก็อยากขายแล้วจริงๆแล้วเราแล้วเราก็ควรต้องลบ profit ไว้เลยหลักการก็เป็นอย่างนี้ระยะสั้นขึ้นมาเยอะ เอ๊ะขึ้นมาอย่างเยอะ งั้นเราต้องรู้จัก profit รายใหญ่ก็เช่นกันเลยเมื่อไหร่ที่เขาหักหัวลงไปอย่างนี้จริงๆแล้วเราต้องระวังมากๆนะ อ่าหาจังหวะหรือว่าอาจจะเป็นขายนะคะหรือว่าต้องเป็นขายอ่ะติดตามอย่างใกล้ชิด อีกตัวหนึ่งเช่นกันนะคะอย่างเช่นของช่วงนี้ ช่วงนี้เหมือนกันขึ้นไปอย่างรวดเร็วและเส้น โอ บี วี เป็นไงบ้างชี้ลงอย่างชัดเจนแล้วช่วงนี้นะคะราคาก็ไม่ทำ new high ไม่ทำ new high โอ บี วี ชี้ลงเลยช่วงนี้เป็นขายได้หรือขายหมดก็ได้หลังจากนั้นราคาลงงั้นเราสบายใจนะคะ โอเคนะคะแล้วสำหรับวันนี้นะคะลามี่ก็ได้มีการแชร์สองวิธีช่วยเราดูว่ารายใหญ่ตกลงเขาเขย่าหุ้นหรือออกของยังไงเลยพี่ๆนะคะโอเคทำเรียนแล้วเข้าใจหรือยัง อ่ะสองวิธีนี้คือ เอ็ม เอ ดูเขย่าหุ้นกับ โอ บี วี ดูเขย่าหุ้นออกของแล้วสองวิธีนี้นะคะพี่ๆชอบวิธีไหนถ้าหากว่าชอบนะคะคือวิธีแรกคือ เอ็ม เอ ช่วยพิมพ์คำว่าหนึ่งเข้ามาถ้าหากว่าชอบเรื่องของ โอ บี วี งั้นเราก็พิมพ์คำว่า โอ บี วี เอ่อพิมพ์คำว่าเลขสองเข้ามานะคะ ถ้าหากว่าชอบทั้งสองก็พิมพ์หนึ่งกับสองเข้ามานะคะโอเคนะคะพี่ๆเลยนี่คือเป็นเนื้อหาทั้งหมดของวันนี้ถ้าหากว่าชอบเนื้อหาของวันนี้ก็ฝากพี่ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดติดตามแล้วก็ติดตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะและนี่คือเป็นเนื้อหาทั้งหมดของวันนี้นะคะงั้นเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ